หัวข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นเรื่องของการกระจายนะครับ หรือว่าแยกตัวประกอบต่อไปเนี้ยด้วยสูตรครับ ซึ่งการที่น้องจะทำหัวข้อที่ สิบเอ็ด นี้ได้นะครับ น้องต้องรู้จักสูตร เจ็ด สูตรต่อไปนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพี่เขียนทางด้านล่างแล้วกันนะครับ อ่า ก็เป็น เจ็ด สูตรนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็แบ่งว่าสีแดงก็คือสูตรของตัวกำลังสองนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินก็คือสูตรของตัวกำลังสาม จริงๆสูตรพวกนี้เนี่ยพี่ว่าน้องน่าจะผ่านหน้าผ่านตามมันมาบ้างนะครับ โดยในหัวข้อนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้น้องนะครับใช้สูตรเหล่านี้เป็นนะครับ และถ้าใครจะจำได้ไวเนี่ยแปลว่าทั้ง เจ็ด สูตรตรงนี้ที่น้องเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ มันต้องอยู่ในหัวแล้ว คือต้องนึกภาพมันให้ได้นะครับ ต้องเขียนให้เป็นนะ มันจะมีจุดสังเกตอยู่ง่ายๆนะครับ เป็นวิธีจำสูตรนะ พี่แบ่งเป็นชุดของตัว สี่ สูตรบนอันนี้ มันสไตล์คล้ายๆกันครับ คือเป็นวงเล็บแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีของกำลังสองแล้วก็กำลังสาม ถ้าเวลากำลังสองนะครับ น้องจำไม่ได้ว่ากระจายมาจะมีสามตัว เห็นไหมกำลังสองกระจายมามีสามตัว ถ้าเป็นกำลังสามนะครับ กระจายมาจะมีสี่ตัว อ่า หลักจำแรกนะกำลังสองนะครับ กระจายมามีสามตัวกำลังสามกระจายมามีสี่ตัว แล้วก็ของกำลังสองเนี่ย ไอ้ตรงกลางก็จะปรากฏเลขสองเห็นไหม ทั้งสองสูตรเลย พอไปดูของกำลังสามนะครับ ไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะมีเลขสามอยู่ข้างหน้ามัน ทั้งสองตัวเช่นกัน เห็นป่ะสองตัวกลางก็มีเลขสามเหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อมา อ่า ถ้าบวกก็บวกหมด ถ้าลบมันจะสลับนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยตัวแรกเป็นบวกอยู่แล้ว แต่ว่าจะสลับกับเครื่องหมาย ตัวกลางก็เป็นลบ แล้วก็ตัวหลังสุดก็เป็นบวก เห็นป่ะ ของกำลังสามก็เหมือนกันครับ เริ่มต้นที่ตัวที่เป็นบวกก่อน จากนั้นก็ลบบวก อ่า และอันนี้ลบครับ พี่เขียนผิด ขอโทษครับ พี่แก้เลย ต้องเป็นอย่างนี้นะ ขอแก้หน่อยนะครับ อันนี้ต้องเป็นลบหลังกำลังสามนะครับ เครื่องหมายมันจะสลับไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวหน้าของกับตัวหลังนะครับ น้องจำไว้เลยว่ากำลังสองอ่ะ มันก็จะเริ่มต้นที่หน้ากำลังสองก่อน แล้วหน้าก็จะค่อยๆหายไปทีละตัว เห็นป่ะ หน้าเหลือกำลังหนึ่ง แล้วหน้าก็ไม่มีแล้วตัวหลังสุด แล้วตัวหลังเนี่ยมันก็จะค่อยๆเติมขึ้นมาครับ จากตัวแรกสุดที่ไม่มีหลังเลย หลังเพิ่มมาเป็นตัวหนึ่ง แล้วก็จบที่มีหลังสองตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งพอไปมองของตัวกำลังสามก็จะเหมือนกันทั้งสองสูตรนะ เริ่มต้นที่หน้ากำลังสามครับ ต่อมาก็หน้าเหลือกำลังสอง หลังเหลือตัวหนึ่ง อ่ะหลังก็เพิ่มมามีตัวหนึ่งนะครับ ต่อมาหน้าลดไปเหลือหนึ่งตัว หลังเพิ่มมาเป็นสองตัว และสุดท้ายก็คือหลังเป็นสามตัวเลยนะครับ นี่คือหลักจำสูตรนะ ลองซ้อมเขียนดูครับ แล้วน้องจะจำได้นะครับ คราวนี้อีกชุดหนึ่ง ด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นพวกของผลบวกผลต่างกำลังสามครับ หมายความว่าคราวนี้มันไม่ใช่ทั้งวงเล็บแล้วนะ อ่า พวกนี้ไม่ใช่ทั้งวงเล็บยกกำลังนะครับ แต่จะเป็นตัวใครตัวมันเลย หน้าก็ยกกำลังหลังก็ยกกำลังนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดยกกำลังแล้ว ซึ่งตัวแรกสุดตัวนี้เนี่ยพี่ว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรอยู่นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แหละเป็นพื้นฐานในการจะจำอีกสองตัวที่เหลือ เพราะว่ามันคือการแยกสองวงเล็บใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบ คือเครื่องหมายมันต่างกัน พอไปใช้กับหลักกำลังสามนะครับจะเหมือนกันเลยถ้าฝั่งซ้ายมือของน้องเป็นหน้ากำลังสามบวกนะกับหลังกำลังสามวงเล็บแรกเนี่ยเล็กๆเนี่ยให้ลอกมาเลยเห็นไหมมันลอกทางซ้ายมาเลยนะครับเป็นหน้าบวกหลังเหมือนกันแต่อีกวงเล็บหนึ่งเนี่ยมันจะไปคล้ายๆกับสูตรนี้ครับคือสูตรของหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองแต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าตัวตรงกลางนะครับไม่มีเลขสองเห็นไหมเออไม่เหมือนกับสูตรนี้นะอันนี้มีเลขสองนะครับแต่อันนี้ตัวตรงกลางจะไม่มีไม่มีเลขสองนะครับ แต่ก็จำไปได้เหมือนกันว่าสองวงเล็บที่แยกออกมานะครับเครื่องหมายจะต่างกันอันนี้เป็นบวกอันนี้จะเป็นลบเห็นไหม พอไปดูอีกตัวหนึ่งครับหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามตัวเล็กนะครับวงเล็บแรกเล็กๆก่อนนะครับลอกทางซ้ายมือมาเลยลบเหมือนกันและตัวใหญ่นะครับมันก็จะกลับเครื่องหมายใช่ไหมจากลบอันนี้เป็นบวกแล้วแล้วมันก็จะไปคล้ายๆกันกับสูตรของผลบวกทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง โอเคเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะสำหรับวิธีการจำสูตรนะครับแต่สุดท้ายแล้วน้องต้องลองเขียนลองใช้มันดูครับและจะจำได้ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับตอนทำจริงไม่มีใครเขาเขียนตัวเจ็ดสูตรนี้ขึ้นมากันแล้วนะครับให้มันอยู่ในหัวเราใช้เลยครับอย่างเช่นข้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะก็มันคือมีตัวหน้าใช่ไหม บวกกับตัวหลังใช่ไหมครับทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมทั้งหมดก็คือมีวงเล็บนั่นเองกำลังสอง ก็เป็นสูตรแรกตัวนี้ครับดังนั้นน้องจะเห็นแล้วว่าอย่างในข้อนี้หน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ หลังก็คือเลขห้าตัวนี้ ดังนั้นเราจะไปเข้าสูตรตัวนี้ครับหน้ากำลังสองก็เอาหน้ามายกกำลังสองครับซึ่งต้องยกกำลังทั้งตัวเลขและตัวแปรนะมันก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง แบบนี้บวกกับตัวต่อมาคือสองหน้าหลังตัวนี้ต้องคิดในใจแล้วครับ พี่แนะนำนะครับวิธีการคิดก็คือให้เอาหน้ากับหลังคูณกันก่อนซึ่งมันจะกลายเป็น สิบ เอ็กซ์ ถูกไหมแล้วค่อยไปคูณกับเลขสองในสูตรซึ่งมันก็จะได้เป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ อ่าคิดในใจได้เลยนะครับบวกหลังกำลังสองอันนี้ไม่ยากก็บวกยี่สิบห้าเนาะเพราะว่าหลังเราเป็นเลขห้า นะครับ สูตรต่อมา สิบเอ็ดจุดสอง ครับเห็นไหมมันเป็นหน้าลบหลังกำลังสองครับก็คือกลายเป็นสูตรตัวนี้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง แต่คราวนี้หน้าก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ และหลังเป็นเลขสามนะครับก็ เข้าสูตรเหมือนเดิมครับหน้ากำลังสองก็ได้ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบกับสองหน้าหลังเอาหน้ากับหลังคูณกันก่อนได้ เก้า เอ็กซ์ ใช่ไหมครับแล้วก็คูณสองได้ สิบแปด เอ็กซ์ จากนั้นก็บวกหลังกำลังสองครับก็คือบวกเก้านั่นเองอ่าเสร็จแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการจัดการกับโจทย์ข้อนี้นะก็คือว่าแบบนี้ครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันมีเลขสามกับสามเหมือนกันนะดึงตัวร่วมได้ไหมดึงได้ครับแต่เวลาน้องดึงออกมาเนี่ยดูนะพี่ดึงสามออกมาใช่ไหมข้างในมันจะเหลือ x ลบหนึ่งใช่ไหมครับเวลาน้องดึงออกมาเนี่ยตอนแรกมันเป็นกำลังสองอะทั้งสองตัวของน้องก็ต้องยกกำลังสองเหมือนกันนะ โอเคปะแล้วไอ้ตัวนี้น้องก็เอาไปเข้าสูตรหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองซึ่งถ้าใครคิดแบบนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะพี่ขอเขียนเพิ่มเติมไว้อีกบรรทัดหนึ่งแล้วกันเนาะมันก็จะกลายเป็นว่าสามกำลังสองตัวแรกเนี่ยมันได้เก้าก่อนและข้างในนะครับลองคิดดูนะมอง x เป็นหน้าครับมองหนึ่งเป็นหลังน้องกระจายตามสูตรจะต้องได้ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งซึ่งถ้าตัวนี้น้องกระจายเก้าเข้าไปมันก็จะเหมือนกับตัวบนเป๊ะเลย คราวนี้เวลาตอบพี่ให้ทั้งสองอันใครตอบอันไหนมาก็ได้โอเคป่ะแบบไหนก็ได้ครับได้คะแนนทั้งคู่นะ โอเคนะครับ อ่ะคราวนี้ไปดูต่อข้อ สิบเอ็ดจุดสาม ตัวนี้เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดนะครับยกกำลังสามแล้วแปลว่าเราจะมาสูตรนี้ละโอเคไหมสูตรนี้นะครับ ก็เริ่มต้นตามสูตรเลยครับหน้ากำลังสามก่อนเลยเอา สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสามครับสองกำลังสามได้แปดเออใส่ x กำลังสามเลย ตัวต่อมาครับสามหน้ากำลังสองหลังครับ อันเนี้ยคิดยากหน่อยละ งั้นพี่มีทริคตัวนี้ให้นิดนึงครับก็คือพี่ใส่บวกไว้ก่อนอ่ะเครื่องหมายมันเป็นบวกอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้นะครับน้องจำไว้เลยว่าถ้าหน้าเรามี x กำลังหนึ่งแบบเนี้ย ไอ้สี่พจน์ที่กระจายมานะครับมันจะเริ่มต้นที่ x กำลังสามแบบที่น้องเห็นตัวแรกและตัวต่อไปนะครับจะโผล่ x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายไม่มี x ตลอดเลยนะครับดังนั้นดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องตัว x พจน์นี้นะพี่ใส่ x กำลังสองรอไว้เลยครับแล้วพี่มาคิดแค่ตัวเลขโดยการคิดตามสามหน้ากำลังสองหลัง อ่ะคิดตัวที่มันติดกำลังสองก่อนมันจะง่ายกว่าครับ ก็ สองกำลังสองก่อนได้สี่ใช่ไหมหน้ากำลังสองนะนี่คือหน้ากำลังสองนะครับได้สี่คูณกับหลังครับก็เป็นสี่อีกเหมือนเดิมแต่ต้องไปคูณกับสามในสูตรด้วยดังนั้นสี่คูณสามได้สิบสองครับ อย่างเงี้ยคิดในใจให้ได้แบบนี้นะ ถ้าใครจะทดน้องต้องยอมแลกกับเสียเวลาไปแล้วแต่น้องโอเคปะแต่พี่ไม่ไม่สนับสนุนนะครับอยากให้คิดตัวนี้ให้ได้ในหัวเลย อ่ะตัวต่อมาครับบวกสามหน้ากำลังสองหลัง อันนี้ความสบายอีกนิดนึงคือตัวหลังเราเป็นเลขหนึ่งไงถูกไหมหลังเราเป็นเลขหนึ่งนะครับพอไปยกกำลังสองก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมแหละแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังเป็นเลขหนึ่งอ่ะน้องแทบไม่ต้องคิดตัวหลังเลยเหลือแค่สามคูณหน้าเองถูกปะก็คือสามคูณสองได้หกครับต่อ x ไปด้วยหนึ่งตัวเห็นไหมมันไล่มาอยู่แล้วครับแล้วก็ตอนจบบวกด้วยหลังกำลังสามอันนี้สบายที่สุดเลยบวกหนึ่ง จบนะในข้อ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสามตรงนี้พี่จงใจเอาให้ตัวเลขเหมือนกับ สิบเอ็ดจุดสาม เห็นไหมแปลว่าแปลว่าถ้าน้องเจอแบบนี้นะครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ยวิธีการคิดมันจะเหมือนกันหมดเลย โอเคนะมันจะเป็นตัวเลขนี้หมดเลยแต่เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนไงจากที่เคยเป็นบวกหมดพอเรามาดูสูตรนี้เห็นไหมมันจะกลายว่าเริ่มต้นที่บวกแล้วสลับกับลบไปเรื่อยๆครับก็คือตัวแรกเนี่ย แปด เอ็กซ์ กำลังสามต้องเป็นบวกก่อนอยู่แล้วแล้วน้องก็แค่ใส่ลบ บวกลบเข้าไปก็เสร็จแล้วครับในข้อ สิบเอ็ดจุดสี่ โอเคเนาะ ไปต่อนะ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับตัวนี้เนี่ย อันนี้หลายๆคนชอบมองสับสนนะไปมองกันเป็นสูตรนี้ ซึ่งผิดนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสูตรไหนสูตรล่างตัวนี้นะโอเคปะต้องเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆอ่ะอ่ะพี่วงทั้งวงเลยทั้งตัวนี้เลย เก้า เอ็กซ์ กำลังสองนะครับจริงๆแล้วมันก็คือ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง โอเคปะเป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ส่วน หกสิบสี่ ตัวนี้น่าจะง่ายเนาะ มันก็คือ แปดกำลังสอง โอเคปะดังนั้นน้องจะได้แล้วว่าตัวหน้าคือ สาม เอ็กซ์ และตัวหลังคือ แปด พอเข้าตามสูตรนี้ปุ๊บ แปลว่าแยกสองวงเล็บนะครับ จะได้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก แปด คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบ แปด นั่นเอง เสร็จละในข้อ สิบเอ็ดจุดห้า อ่า คราวนี้ สิบเอ็ดจุดหก อาจจะมองยากนิดนึง แปด เอ็กซ์ กำลังสามบวก แปด ครับ มันคือตัวนี้ครับ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามครับ เราสังเกตที่ตัว x ได้นะ มันจะเป็นตัวบอกสูตรไกลๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้มองยังไง ก็มองมันเป็น สอง เอ็กซ์ ครับ ทั้งหมดกำลังสาม ไปบวกกับ แปด ก็คือ สองกำลังสามนั่นเอง ดังนั้นน้องเจอแล้วว่าหน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลังคือ สอง เอามาเข้าตามสูตรนี้เลยครับ ก็จะได้ว่าแยกเป็นสองวงเล็บใช่ไหม วงเล็บแรกต้องเป็นหน้าบวกหลังก่อน หรืออย่าคิดมากครับ เราเห็น สอง เอ็กซ์ กับ สอง แล้ว เรามีหน้ากับหลังแล้วถูกปะ วงเล็บแรกก็คือ สอง เอ็กซ์ กับ สอง ลอกมาเลย และเครื่องหมายก็ลอกจากฝั่งซ้ายมาเลยครับ ก็เป็นบวก ส่วนอีกวงเล็บหนึ่งต้องใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าวงเล็บหลังนะครับ จะเป็นหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ อ้าว หน้ากำลังสองหน้าคือ สอง เอ็กซ์ เนาะ หน้ากำลังสองได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองครับ ลบหน้าหลัง เอาหน้ากับหลังคูณกันก็ได้ สี่ เอ็กซ์ และบวกหลังกำลังสองก็คือบวก สี่ โอเคปะ ก็จบ ตอบแบบนี้พี่ก็ให้ หรือบางคนมองออกว่ามันสามารถดึงตัวร่วมได้ น้องก็ดึงไปนะ เห็นไหมมันมี แปด กับ แปด ใช่ไหมครับ ถ้าดึงออกมาก็คือจะกลายเป็น แปด คูณกับ x กำลังสาม บวก หนึ่ง ใช่ไหม เออ ไอ้ก้อนเนี้ยน้องก็สามารถมองนะครับ ตัว x ตัวนี้เป็นตัวหน้า แล้วก็เลขหนึ่งอันนี้เป็น หนึ่งกำลังสามได้ถูกปะ มันทำเป็น หนึ่งกำลังสามได้เลยนะครับ แปลว่าหน้าก็คือ x หลังก็คือ หนึ่ง แล้ว แล้วคำตอบมันก็จะกลายเป็นว่าเลข แปด ตัวแรกอยู่เหมือนเดิม แล้วไอ้ตัวก้อนใหญ่นะครับ เราก็มาเข้าตามสูตร ก็เป็นหน้าบวกหลังก็คือ x บวกหนึ่ง จากนั้นหน้ากำลังสองใช่ไหม ก็ x กำลังสองครับ ลบหน้าหลังก็ลบ x บวกหลังกำลังสองก็คือบวกหนึ่ง ตอบแบบนี้พี่ก็ให้นะ โอเคปะ ไม่ว่ากัน แบบไหนก็ได้ครับ จะสีแดงหรือสีเขียวก็ได้ อ่ะงั้นข้อ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ พี่จะทำการดึงตัวร่วมออกนะ จะได้คิดเลขกันน้อยๆเนาะ ก็คือดึง แปด ออกมาก่อน แล้วข้างในก็เหลือ x กำลังสามลบแปด เห็นไหม อ่า ดังนั้นตอนนี้เนี่ยตัวหน้าของน้องคือ x แล้ว แต่ว่าตัวหลังต้องทำนิดนึงนะครับ ต้องมองใหม่ แปด มันคือ สองกำลังอะไรครับ สองกำลังสามใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้นะครับ ให้น้องมองมันเป็น สองกำลังสามได้เลย แบบนี้เลย แล้วก็ไปเข้าสูตรครับ ก็จะกลายเป็น แปด ใช่ไหม แล้วก็วงเล็บแรกครับ ลอกมาเลยครับ เห็นหน้ากับหลังคือ x กับสอง ก็ลอกมาเป็น x กับสอง แล้วเครื่องหมายเป็นลบใช่ไหมครับ ก็เป็นแบบนี้ x ลบสองครับ หน้าลบหลัง ต่อมาหน้ากำลังสองใช่ไหมครับ ตามสูตรนะ ลืมบอกว่ามันสูตรล่างสุดเนาะ นะครับ เป็นหน้ากำลังสองนะ ก็ได้ x กำลังสอง แล้วก็บวกหน้าหลังใช่ไหมครับ ก็บวก สอง x จบด้วยบวกหลังกำลังสองครับ ตามสูตรเลยเนาะ ก็เป็นบวกสี่ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อย ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนข้อสุดท้าย สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ตัวนี้โจทย์สั่งว่าให้เราเนี่ยแยกเป็นสองวงเล็บ แปลว่าให้เราใช้สูตรตัวนี้ครับ ใช้สูตรนี้ โอเคไหม ดังนั้นน้องต้องมองดีๆนะ คอนเซปต์ของตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการถอด root ตัวหน้าที่เราเห็นจากโจทย์กับตัวหลังที่เราเห็นจากโจทย์ใช่ปะเออ ถ้าเราจะมองตัวนี้เป็นหน้ากำลังสองครับ จริงๆมันก็คือ root สอง x สังเกตนะครับ root พี่เขียนคุมมาถึงตัว x นะ ใครเขียนมาแบบนี้ ถ้าใครเขียนมาแค่นี้ พี่ให้ผิดนะครับ คนละความหมายนะ อันนี้คือ root สองคูณอยู่กับ x แต่ข้อนี้เนี่ยความหมายมันคือ สอง x ของเราเนี่ยทั้งก้อนถูกติดอยู่ใน root อย่างนี้เลยนะครับ มันคือ root สอง x ครับ ยกกำลังสอง กับตัวหลังมองง่ายๆเนาะก็คือห้ากำลังสอง แปลว่ามันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับ ดังนั้นเราทำเป็นหน้าก็คือ root สอง x ยาวๆอย่างนี้ บวกหลัง คูณกับหน้าก่อน root สอง x ยาวๆอีกทีนึง ลบหลังครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เข้าใจนะว่าเด็กๆหลายคนนะครับ มักจะมองว่าเรื่องสูตร เจ็ดสูตรนี้เป็นสูตรที่ยาก แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าพี่ทำได้พวกเราก็ทำได้ครับ มันต้องหมั่นเขียนหมั่นซ้อมเขียนเรื่อยๆ หมั่นเอามันมาใช้นะครับ ให้ชำนาญ แล้วน้องจะสามารถทำได้จริงๆ ลองซ้อมดูนะ